ไม่เฉพาะคนไทยเท่านั้นนะครับที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตน้ำท่วมในครั้งนี้ กลุ่มแรงงานข้ามชาติก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน เพราะที่ผ่านมาพวกเขามักถูกละเลยจากสังคมทำให้ความช่วยเหลือไม่สามารถเข้าถึงได้ ขณะที่องค์กรภาคประชาชนก็ได้พยายามเดินทางเข้าไปในพื้นที่ เพื่อนำถุงยางชีพไปช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ ติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองเครือข่ายสื่อสารแรงงานครับ
ทันทีที่เห็นเรือขนเสบียงเข้ามาช่วยเหลือ แรงงานข้ามชาติกลุ่มนี้ต่างแสดงความดีใจ เพราะพวกเขายืนคอยอาหารอยู่ในนั้นมานานหลายชั่วโมงแล้ว เกือบ10 วันที่ผ่านมา พวกเขาต้องอยู่อย่างอดมื้อกินมื้อ อาหารที่ติดบ้านก็ใกล้จะหมดเต็มที แรงงานข้ามชาติกลุ่มนี้เดินทางมาจากประเทศพม่า ส่วนใหญ่เป็นชาวอารากัน อยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของพม่า มีเพียงบางคนที่มาจากรัฐกะเหรี่ยง ซึ่งทั้งหมดทำงานอยู่ในโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์แห่งหนึ่ง ในอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี แต่เมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมา น้ำเหนือได้ทะลักเข้าท่วมจังหวัดปทุมธานี ซึ่งอำเภอสามโคกอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา โดยมีน้ำท่วมสูงกว่า 1 เมตร ทำให้โรงงานแห่งนี้ต้องปิดตัวลง
บ้านสามชั้นค่ะหนึ่งก็ยังอยู่ค่ะแต่ว่าคนอื่นเขาย้ายไปหมดแล้วค่ะ
อืม
ยังอยู่ไม่ได้บางคนก็ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำแล้วค่ะเขาตามน้ำตาไปหมดเลยนะคะ
หลังการปิดตัวลงของโรงงาน แรงงานข้ามชาติส่วนใหญ่จะเดินทางกลับประเทศของตน แต่มีแรงงานอีกจำนวนมาก ซึ่งมีบัตรผ่อนปรนให้ทำงานอย่างถูกต้อง พวกเขาเลือกที่จะอยู่ต่อ เพราะต้องการรอค่าจ้างงวดสุดท้าย แม้ขณะนี้ยังไม่มีความแน่นอนว่าจะได้รับเงินหรือไม่ก็ตาม แต่นายจ้างก็ไม่เคยติดต่อกลับมาเลย
นายจ้างก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วเขาก็ไม่สนใจแล้วว่าคนงานเขานี่มันมีหลายคนอยู่นะคะเขาไม่สนใจแล้วเขาก็หนีไปไกลเลยค่ะ
อือฮึ อืม
รอเงินเดือนสิ้นเดือนเนี่ยค่ะไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่าบางคนก็เขาก็รอเงินอยู่อะค่ะ
อ๋อ
บางทีก็ไม่มีจะกินเลยห้องหนึ่งก็อยู่
ทำไมรอเงินเดือนสิ้นเดือนทำงานไปกี่วันเนี่ย
ก็ทำงานไปประมาณ23 วัน
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
เงินเดือนจะออกสิ้นเดือนเหรอ
ค่ะ
นายจ้างเขา
แต่ว่ายังไม่แน่ใจนะคะตอนนี้จะออกหรือเปล่า
นายจ้างเขาเคยมาคุยด้วยไหมว่า
ไม่เคยค่ะ
อ๋อ
แรงงานข้ามชาติกลุ่มนี้เป็นหนึ่งในหลายกลุ่มที่ต้องประสบชะตากรรมเช่นเดียวกับคนไทย เพียงแต่ปัญหาของพวกเขาซับซ้อนกว่ามาก เพราะไม่สามารถสื่อสารกับคนไทยได้ และการร้องขอความช่วยเหลือก็เป็นเรื่องไกลตัว นอกจากนี้ยังมีข้อจำกัดในเรื่องกฎหมายที่ห้ามแรงงานเดินทางข้ามเขต ซึ่งขณะนี้มีแรงงานบางส่วนได้หนีไปอยู่อาศัยกับญาติที่จังหวัดสมุทรสาคร แต่ต้องถูกจับ ขณะที่บางส่วนไม่กล้าเดินทางไปไหน เพราะนายจ้างยึดทะเบียนแรงงานต่างด้าวไว้ ท่ามกลางคนเดือดร้อน ยังมีเสียงของแรงงานข้ามชาติรวมอยู่ด้วย เพียงแต่เสียงของพวกเขาค่อนข้างเบา และแม้คนเหล่านี้จะเป็นเรี่ยวแรงในภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทย ผู้ที่รับผิดชอบควรต้องหันกลับมามองปัญหาของพวกเขาด้วยความเมตตาด้วยเช่นเดียวกัน นักข่าวพลเมือง เครือข่ายสื่อสารแรงงาน รายงาน